กรกฎช่วงนี้ หน้าตาผิวพรรณดูดี
อืม
เพราะว่า งานเขาดี
อ่า
คนที่เป็นศิลปินดารานะกรกฎปีนี้เดือนช่วงนี้นะ
ครับ
งานเยอะมาก
อืม
งานพรีเซนเตอร์งานอะไรต่างๆของเขาอะละครอย่างเงี้ย จะได้ มาทีละครสองสามเรื่องเลย
อืม
ปังที่สุดในปีนี้เลยในช่วงนี้
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของเขาเลย
อ่า
โกอย่างเดียวศิลปินดารา ส่วนใหญ่ดาราเกิดกรกฎเยอะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะผิวสวย
ครับ
สงสัยได้งานพวกด้านผิวอะ
อ่า
งาน skin อะงานสกินแคร์พวกพรีเซนเตอร์ด้านผิวอะได้
พวกพรีเซนเตอร์พวกงาน ครับ
ส่วนคนทั่วๆไปในเรื่องของการงานก็ดีตามก็ดีเหมือนกัน ก็ เอ่อ ที่เป็นอาชีพเซลล์ขายรถยนต์อะ
อืม
ส่วนใหญ่เซลล์ขายรถยนต์จะหน้าตาดีนะ
ครับ
เซลล์จะขายรถดีมากในช่วงนี้
อืม
อ่าอาจจะเป็นครึ่งปีหลังที่เงินเขากลับมา flow เหมือนเดิมก็ได้
อ่า
ก็มีเกณฑ์ขายรถได้ดีขึ้นมีอาชีพเซลล์ต่างๆอ่ะ
อืม
เป็น เอส เอ เครื่องแบรนด์เนมต่างๆก็ขายดี
ครับ
อืม
เขาเรียกว่าถ้าเป็นอาชีพเกี่ยวกับพวกหน้าตาอะไรอย่างงี้เป็นหลักก็จะจะดีใช่ไหมครับ
อืมชีพหน้าตาจะดีมาก
อ่า
เงินดีเลย
อืม
ดีมาก กรกฎเนี่ยดีมากเลยช่วงนี้งานไอ้ช่วงนี้งานรายรับเยอะมาก
ครับ
รายจ่ายก็ไม่ได้เยอะ
อืม
เก็บเงินเก่ง
เก็บ
ได้มาก็เก็บอยู่อืม เป็นคนอารมณ์ร้อน ชอบหาเรื่องแฟน <laughs> ก็เลยทำให้มีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย ส่วนคนที่โสดอยู่เจอรักครั้งใหม่
ครับ
อายุน้อยกว่า
อืม
อืมเจอรักครั้งใหม่อยู่น้อยกว่า ส่วนเรื่องของ สุขภาพ
ครับ
ไมเกรน
อืม
เป็นไมคนกรกฎเนี่ยต้องไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำน้ำดื่ม
อ่า
เช่นถวายน้ำเป็นแพ็คๆอ่ะให้กับวัดอย่างเงี้ยเออควรไปทำบุญด้านนี้
อืม
จะได้รับโชคลาภ ส่วนเรื่องการไหว้
ครับ
คุณแม่บุญเรือนวัดอาวุธ จรัญสนิทวงศ์ราศีสิงห์ก็ดวงดีนะช่วงนี้ด้านการงานเขาปรับตัวขึ้น มีการปรับตำแหน่งขึ้นมาใหม่คนที่เป็นออฟฟิศอะไรเงี้ยก็จะปรับจาก manager เป็น จี เอ็ม
ครับ
อ่าปรับมาเป็น manager อะไรเงี้ยมีการปรับตำแหน่งขึ้น
อืม
ดวง ดวงการงานถือว่าดีเลย
ครับ
ดวงการงานดีเลย
อืม
หรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ
อ่า
ไปดูงานที่ไปประจำอยู่ต่างประเทศ
เปิดสาขาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย่
อาอย่างนั้นเลยนะ
อ่าครับ
ดวงพีคขึ้นเลยเรื่องการงาน ส่วนนักธุรกิจน่ะช่วงนี้จะมีการลงทุนต่อยอดสินค้าต่างๆเปิดโปรเจกต์ใหม่ ใครขายอาหารเสริมก็จะมีอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ครับ
ขึ้นมาปังด้วยนะ
อืม
ดีเลย การเงินราศีสิงห์ช่วงนี้ใช้จ่ายเยอะมากก็ต้องลงทุน เป็นเป็นช่วงของการลงทุน
ครับ
แต่ลงทุนแล้วจะได้ผลก็คืออีกหลายๆเดือนต่อมาแต่ว่ามันต้องลงทุนในช่วงนี้
ครับ
ใช้จ่ายเยอะมากลงทุนเยอะ ส่วนพนักงานออฟฟิศเนี่ยรายรับดี
อ๋อ
ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศรายรับจะดี
ครับ
ความรักเนี่ยเขาจะได้ความรักเขาจะได้ จะได้คู่รักมาจากกัลยาณมิตร ชวนกันไปเช่นแก๊งแก๊งทำบุญ
อ๋อ
แก๊งเที่ยวแก๊งทำบุญอะไรเงี้ยเขาจะได้มาจากตรงนี้
ครับ
ได้สานสัมพันธ์กันแล้วก็พบรักกันในวัด
อ่าครับ
<laughs> จะพูดว่าไงเอออาจจะพบรักกันในวัดนะนะ
อืม
เป็นสายบุญอ่าสายบุญ
เหมือนคนเป็นศีลเสมอกัน
อ่าศีลเสมอกันเป็นสายบุญ
สายบุญ อ่า
เขาก็เลยได้เจอกัน
ครับ
เอ่อต้องระวังโรคความดันความดันความดันสูง
อ่า
เป็นความดันสูง
ครับ
อืม แล้วก็ควรทำบุญยังไงชำระหนี้สงฆ์ว่าไปวัดบ่อย ก็ต้องทำบุญชำระหนี้สงฆ์
ครับ
สถานที่วัดที่ควรไปไหว้ วัดหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงคราม
ครับ
เพิ่งฟื้นตัวราศีกันเนี่ย เพิ่งปรับดีขึ้น
ครับ
เพิ่งมีผู้ใหญ่มาคอยช่วย
อ๋อ
เพิ่งมีคนสนับสนุน เหมือนช่วงนี้เพิ่ง เตรียมตัวจะได้ตำแหน่งดีๆ
ครับ
อืมเตรียมตัวจะได้ตำแหน่ง แต่ต้องระวังนะห้ามไปค้ำประกันใคร
อืม
ดูเพราะดวงก็ยังไม่ดีอยู่นะ
ครับ
ดวงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่าเพิ่งค้ำประกันใคร
ถ้าค้ำจะเดือดร้อน
เดือดร้อนหนักเลย ห้ามค้ำประกัน
ครับ
หรือออกรับหน้าแทนใคร
อ่า
ต้องระวัง การเงิน
ครับ
balance เลยพอดี รายรับรายจ่ายเท่ากัน
อืม
เกือบติดลบอ่ะ
อ๋อ
แนะนำเลย ให้เขาไปวิปัสสนากรรมฐาน
อืม
ช่วงนี้ควรไปวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
แล้วก็ด้านความรัก คนโสดเนี่ยเพิ่งเจอกับคนรัก ราศีกันช่วงนี้เพิ่งเพิ่งเจอกับคนรัก เริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นดีๆเริ่มต้นดีๆและสานสานสัมพันธ์
ครับ
เป็นการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของ สุขภาพ โรคหัวใจ
อืม
ต้องระวังโรคหัวใจ
ครับ
อาจถึงขั้นต้องไปทำบอลลูนเลยนะ เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบ
ครับ
ต้องออกกำลังกาย ก็เรื่องของไปไหว้นะ
ไปไหว้ครับ
พระราหูวัดศรีสะทอง ต้องไปไหว้พระราหูช่วงนี้ดวงมันร่วงไง
ครับ
ต้องเสริมด้วยพระราหู ถึงจะดีขึ้นมันเพิ่งเริ่มดีก็ต้องไปเสริมมันดันให้มันดีกว่าเดิม
อ่า มันดีขึ้นเรื่อยๆ
มันดีขึ้นเรื่อยๆแรงมันอ่อนอยู่
อ่า ครับแล้วการทำบุญที่
การทำบุญต้องให้เขาทำบุญตามกำลังทรัพย์ของเขาเนาะเช่นพวก ค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยได้
อืม
ตอนนี้บัตเจ็ตเขาไม่เยอะหรอก
อ่า
เป็นช่วงที่ดีของชาวราศีตุลเนาะ คนที่ทำธุรกิจต่างๆตอนนี้เก็บผลกำไรได้
ครับ
ใครที่ออกธุรกิจไปแล้วเอ่อออกสินค้าไปแล้วเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาช่วงนี้คือกำไรเลย
อืม
เป็นช่วงที่ เอ่อ เขาเรียกว่า รับผลประโยชน์เต็มที่
อืม
ไม่ว่าจะร่วมหุ้นหรือจะเป็นของตัวเองก็ตามเนี่ย
อ่า
ช่วงนี้เก็บได้หมดเก็บรายรับมาได้
ครับ
การเงินดีเลย
อืม
งานดีเงินดี
ครับ
เออเงินนี้เก็บมาได้มากขึ้นด้วย
อ่า
อืมเก็บมาได้มากขึ้นเยอะขึ้น
อืม
อืม มีเกณฑ์ที่จะถอยรถคันใหม่เลย
อืม
เพราะว่า เอ่อ มีเหตุต้องเปลี่ยนต้องบอกอย่างนี้
อ่า
มีเหตุต้องเปลี่ยนรถคันใหม่แล้วดีกว่าเดิมด้วย ดีกว่าเดิมยี่ห้อดีขึ้นอะไรขึ้นดีขึ้นหมดเลย
ครับ
ความรัก
อืม
แฟนหึงเลยทีนี้
อ่ะ
งานดีเงินดี รถใหม่
อืมเนื้อหอมใช่ไหม
เนื้อหอมอ่าวางระวังปัญหามือที่สาม
อืม
ระวังปัญหาของคุณเองว่าคุณเนื้อหอม
ครับ
นั่นแหละต้องระวังตัวนั้น ราศีตุล ชอบเป็นโรคอันนี้ โลหิตจาง ระวังโรคโลหิตจาง ส่วนใหญ่คนราศีตุลชอบตัวผอมชอบเป็นโลหิตจางส่วนการไหว้การไหว้ราศีตุล
ครับ
ศาลหลักเมืองของจังหวัดที่คุณอยู่
อ่า
ศาลหลักเมืองกรุงเทพหรือศาลหลักเมืองจังหวัดที่คุณอยู่
อ่า
อืม
ครับ
ไหว้ได้ ให้ไปทำบุญลงศพ
อ่า
อืมทำบุญลงศพดีที่สุด สะเดาะเคราะห์ ราศีพิจิกเนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้คิดอยู่ตลอดเวลา ในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีทำผลดีกับดวงชะตา การงานค่อนข้างราบรื่นมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ชาวพิจิกเนี่ยเขาช่วงนี้ งานเขาเยอะ มาทุกทิศทุกทางเลย
ครับ
ตำรวจทหารมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีรายชื่อเตรียมพร้อมที่จะขึ้นตำแหน่ง
อ่า
สดใสเลย
ครับ
ทหารตำรวจเนี่ยสดใสเลยช่วงนี้ วิธีทำบุญให้ไปล้างเท้าพ่อแม่ มันจะช่วยส่งเสริม ยศถาบรรดาศักดิ์
อ๋อ
ช่วยส่งเสริมเรื่องการงานได้ดีมาก
ครับ
การเงินจ่ายเยอะมาก เพราะว่าหมดไปกับการเลี้ยงลูกน้อง บริวารและใช้จ่ายสินค้าฟุ่มเฟือย
อ่า
คนพิจิกติดหรู
อ๋อ
luxury
ครับ
ชอบสินค้าแบรนด์เนม ก็เลย
ก็ต้องระวังเรื่องใช้จ่าย
ใช่
ฟุ่มเฟือยตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่มีเงินเหลือ
อ่า
มาเยอะ เงินมาเยอะ มีเงินเหลือ คนที่ยังโสดอยู่เจอรักครั้งใหม่ในช่วงนี้เลย มากับงาน
อ่า
การสังสรรค์ มากับการได้พบปะเจอลูกค้า ปิ๊งกับลูกค้าอะไรเงี้ยรักครั้งใหม่
ครับ อ่า
สุขภาพ
อ่ะสุขภาพ
มากับการปาร์ตี้อ่ะ แหง
อ๋อ
เป็นโรคพักผ่อนน้อย
อ่า
อืม อ่าน้ำในหูไม่เท่ากัน
อ่า
อ่านั่นแหละเป็นโรคนั้นนะโรคพักผ่อนน้อย เพราะว่านอนดึก ตื่นเช้าอย่างเงี้ยไปทำงานเงี้ย
ครับ
โรคพักผ่อนไม่เพียงพอบ้านหมุนเลย ส่วนการไหว้
การวาด
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ เขามีความเชื่อว่าถ้าใครอยากมีเงิน อยากได้เงินสดๆอยากได้เงินสด
อ๋อ
ต้องไหว้หลวงพ่อสด
อ่า
อ่าวัดปากน้ำภาษีเจริญทำบุญก็ทำบุญที่นั่นเลย
ทำบุญที่วัด
ที่นั่นเขามีทำบุญเกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐาน ที่นั่นเขามีที่ปฏิบัติธรรมด้วย
อ่า
อ่าทำบุญน้ำปานะ
อ่า
อ่าทำบุญน้ำปานะที่วัดเนี่ยวัดนี้เออ
ครับ
ราศีธนู
ครับ
โอ้ช่วงนี้ชาวธนูเดินทางไกล เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปต่างจังหวัด เจ้านายรักมาก ให้เดินทางไปเจรจาแทนไปดูแลธุรกิจไปอะไรเงี้ย ใครที่เป็นหลงจู้เป็น consult เนี่ย ช่วงนี้ทำงานเยอะมาก ทำงานจนป่วยอ่ะ อ่าเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องสุขภาพ คืองานมันเยอะมาก
ครับ
รับภาระเยอะ การเงินก็ดีตามนะ การเงินดีมาก ดีจนไม่มีเวลาใช้เงินอ่ะ คืองานมันเยอะจัด เงินเก็บอย่างเดียว
ครับ
แต่แทบไม่มีเวลาใช้เงิน
อ่า
แต่เวลาใช้ทีอ่ะซื้อของชิ้นใหญ่เลย เช่นซื้อรถยนต์คันใหม่เลย เออ มีเกณฑ์ถอยรถยนต์คันใหม่เลย
ก็จะหมดไปกับของชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่เลย ซื้อทีเดียวซื้อดีไปเลย ไม่ฟุ่มเฟือย ธนูไม่ฟุ่มเฟือย แต่จะซื้อของแพงไปเลย
ๆได้เป็นสินทรัพย์กลับมาเก็บ
อ๋อ สินทรัพย์ มันเป็นสินทรัพย์ไหมรถยนต์ ก็ก็เป็นได้อยู่นะ แต่มันก็ไม่เยอะมากนะ ก็ยังยังได้รถยนต์คันหนึ่ง หรือซื้อบ้านด้วย
อ่า
อ่า ซื้อบ้านซื้อรถยนต์ อืม ความรักนิ่ง ไม่มีช่วงนี้
อืม
นิ่งเลย คนที่ยังโสดอยู่ก็ยังโสดต่อไป
อ่า
เออ ส่วนที่คนที่มีคู่รักอยู่ก็ยัง ไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน เขาเรียกว่ามีเวลาด้วยกันอยู่น้อย
ครับ
เอาแต่งาน ตอนนี้ทำแต่งาน งานมาเป็นหลักเลย
อ่า
ดานดวงความรักไม่ธรรมดา นิ่งๆ ดวงความรักนิ่งๆ ไม่ ไม่ ไม่เฉิดฉาย
ครับ
ไม่ ไม่อะไร อืม คนที่โสดก็โสดต่อไป <laughs> ยังหาไม่เจอ แต่สุขภาพนี่เดี๋ยวแย่เลย ทำงานหนักก็จะเป็นโรคพักผ่อนไม่เพียงพอ ภูมิแพ้ อืม จะเป็นโรคนี้ ทำบุญก็อยากให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของผ้าไตรจีวรจะสูงสุด ซื้อผ้าไตรจีวรถวายพระสงฆ์ สถานที่ที่ที่เขาจะไปไหว้ใช่ไหม
ไหว้ ครับ
เอ่อ เอ่อเจ้าแม่ทับทิมอ่ะตรงสะพานสังฮีอ่ะ
อ๋อ
เจ้าแม่ทับทิมสะพานสังฮี
ครับ
ที่เนี่ยดี ถูกโฉลกกันกับ ถูกโฉลกกับราศีธนู ประมาณ
ช่วงนี้ควรจะไปไหว้ไปมูอะไรดีพี่
ช่วงนี้เหรอ
รวมๆทั้งสิบสองราศีอย่างเงี้ย
ปู่เวสสุวรรณ
ครับ
ได้ทุกที่เลยนะปู่เวสสุวรรณเนี่ยทางวัดจุฬามณีวัดเกตุมมาดี วัดพระราหูวัดพระวัดศรีสาทองก็มีนะอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เนี่ยปู่เวสสุวรรณ
ครับ
สองพญานาค พญานาคนี่แรงที่สุดตอนนี้คือพญาศรีสัตตนาคราช จังหวัดนครพนมแรงที่สุด ท่าน มามาเสวยเขาเรียกอะไร มาช่วยมนุษย์
อ่า
เสวยเสวยบุญเขาเรียกมาเสวยบุญ ต่อไปก็คือศาลหลักเมืองกรุงเทพ
ครับ
แรงมากอยากให้ประชาชนคนไทยได้ทุกราศีได้มาไหว้กันศาลหลักเมืองกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็แรงจริงๆก็คือท้าวมหาพรหมเอราวัณ
อ๋อ
ราชประสงค์ เห็นไหมไปลำกันเป็นแถวเลย
ครับ
ลำบ่อยมากเลยช่วงเช้าอ่ะ
อ่า